สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นะคะกับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พาทุกคนมาเก็บตลาดน้ำจังหวัดสมุทรสงครามอีกนะนี่เป็นตลาดน้ำแห่งที่สองและคือตลาดน้ำบางน้อยถัดมาจากตลาดน้ำท่าคาไม่ไกลแล้วค่ะ มาถึงก็มาจอดในวัด บางน้อยนะคะ ตลาดน้ำนี้ไม่เคยมา
ได้นะคะ
อ๋อ
เกงช้างก็มีนะคะข้างนอกเยอะเลยค่ะ
นี่กระโปรงนี่สวยอ้วน
ตอนบุรีปั่นค่ะ
มีลิ้นจี่ปั่นด้วย
ไร้เมล็ดก็มีนะ
สลิมคุณยาย
เลยนะคะ
อืม
ไม่มีอันนี้มีอะไร
ลมเย็นลมดี ตลาดน้ำบางน้อยอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองเลย ลมดีมาก ลมโชยฉิวๆ เป็น feeling เหมือนตลาดน้ำในวัดอะว่าเหมือนตลาดลำพญาอะไรพวกนี้เออ ว่ามีตัง ว่ามีมะยงชิดด้วย
อาส่วนห้องน้ำห้องสุขาที่ก็มีพัดลมเจ้าลาประเรียนหลังใหญ่ด้านหน้าก็ได้เลยนะ ต้นใหญ่นะ ถึงวันนี้เป็นราคาและก็เกี่ยวเรื่องครอบครัวเรื่องใหญ่ทั้งหมดก็ตกใจนะ
สวยอะ สามสิบห้าบาทเอง ตรงนู้นมีไปอีกนะต้องเดินไปถึงริมน้ำแน่นอน เป็นของศิลปะหัตถกรรม ขายไปแล้วก็มีคุณยายแล้วก็เป็นร้านของเขาอยู่ตรงนั้นเลย พอเดินมาถึงตรงนู้น
สี่แปดศูนย์ แปดนี้หนึ่งสี่แปดศูนย์
ใครต้องการหมอนขวานหมอนโบราณ ซื้อไปได้นะคะ
ป่านนี้ผม
ยังมี ปลาตะเพียน อ๋อเนี่ยขายความเป็นแบบโบราณหน่อยออริออริ กระเป๋าสวยอ่ะ อืม อ๋อเดินอ้อมไปทางนู้นแหละแล้วกลับมาทางนี้หรือเปล่า อย่างเงี้ยไปซื้อไปให้แอนไปทำขายขนม สวยนะเฮ้ยเอาไปให้แต้บ้าง นี่น้ำอะไรอ่ะ น้ำอ้อย น้ำตาลสด เนี่ยตรงนี้ออกแนวเดินๆหน่อยนะคะ อ๋อตรงนี้สวยว่างตรงนี้สวย โอ้ยตรงนี้สวยเออ เออ นะตลาดน้ำบางน้อย eighty-four เป็นร้านค้าอ๋อเป็นคาเฟ่ โอ้เนี่ยริมน้ำออกไปทางนู้นยังสวยอ่ะเออ ใครมานั่งทานแล้วก็มาชิม มองวิวมองแวงไปได้นะ
อะไรนะ
ขายหมดนะขายต้นไม้ต้นไม้ผักเผือก โอ้ยเส้นแมงกะพรุนนู้น เส้นแมงกะพรุน
ไม่ผ่าก็ไม่ผ่า สองเจ็ดสิบอ่ะ ไอ้บางคนผ่าแต่พอแปดสิบหมอบอกไม่ต้อง
ตรงไหนอะ
กินได้เลยจ้าถ่ายรูปได้
ค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวได้อยู่ไหม
ไอ้อ้วนอ้วนแบบ
ถ่ายรูป
<laughs> ไปทางไหนต่อ